ข้อต่อไปอยากจะบอกว่า พุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ไม่มี คำสอนบังคับใช้คำอย่างนี้ไปทีก่อน ไม่มีเรื่องเทพเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ไม่มี นิยายนิยายสมมติ นี่มันเป็นคำฝรั่งไปเสียหมดเพราะว่าที่มันคุ้นเคย อยู่กับการอ่านการฟังนี่มันเป็นคำภาษาฝรั่งไปเสียหมด ข้อที่หนึ่งมันไม่มีด็อกมาด็อกมาเป็นภาษาฝรั่งด็อกมา คือคำสั่งที่บังคับให้เชื่ออย่างนี้เชื่ออย่างอื่นไม่ได้นะ เขาเรียกว่าด็อกมา ในพุทธศาสนาไม่มี แต่ศาสนาอื่นเขามีเขาบังคับให้เชื่อ เชื่อว่าเรานี่พระเจ้าสร้างมาคัมภีร์นี่พระเจ้าส่งมา เราต้องปฏิบัติตามคัมภีร์นี่เราต้องอ้อนวอนเราต้องปฏิญญาอะไรนี่ บังคับเฉียบขาดอย่างนี้นี่ระบบด็อกมา dogmatic system อย่างนี้ไม่มีในพุทธศาสนา แกเห็นดีด้วยก็มารับพระสรณังพุทธังสรณังเอาเอง ไม่บังคับให้มารับ เรารับแล้วก็ไม่ไม่บังคับความเชื่อ แต่ให้คิดเห็นมองเห็นว่าทุกข์เกิดขึ้นมาโดยเหตุอะไรทุกข์จะดับไปอย่างไรก็ทำไปเองไม่บังคับ เนี่ยไม่มีคำสอนบังคับไม่มีด็อกมา แล้วก็ไม่มีความเชื่อที่เป็นเทพเจ้าหรือพระเป็นเจ้าไม่มีเทวศาสตร์ไม่มีธีโอโลยี ไม่ต้องเชื่อว่าพระเจ้าพระเจ้าสร้างมาโดยอำนาจของพระเจ้าอยู่ใต้อานัตของพระเจ้าของเทพเจ้าอย่างนี้ไม่มีในพุทธศาสนา นี่ไม่มีธีโอโลยี แล้วก็ไม่มีมิโทโลยี พูดจามาให้เป็นของศักดิ์สิทธิ์ว่าพระพุทธเจ้านะเป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์ในศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ศักดิ์สิทธิ์ แต่ให้ถือว่าเป็นคนธรรมดาพระพุทธเจ้านะเป็นมนุษย์ธรรมดา เป็นลูกกษัตริย์ชาวนาทำนาเก่งที่สุดคือพวกศากยะเป็นคนธรรมดา พระพุทธเจ้าไม่ได้มีอะไรเป็นกำเนิดมาจาก เทพเจ้าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิจิตรพิสดารอย่างที่เขาพูดกันในพวกอื่นเราไม่มี เรามีแต่ว่าพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ธรรมดา เป็นลูกกษัตริย์ชาวนา สกุลศากยะ ได้รับการศึกษาอย่างแบบธรรมดา เกิดความคิดเกิดความสติปัญญา เอาด้วยตนเองในการมองเห็นความทุกข์ความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ไม่ชอบอยากจะ ปลดเปลื้องแล้วก็ออกไปแสวงหาแล้วก็ไปพบบอก พบแล้วมาบอกนี่เป็นอย่างนี้ ไม่มีมิโทโลยี ไม่มีความเป็นศักดิ์สิทธิ์เหมือนอย่างในนิยายสมมติมาจากนั่นมาจากนี่มาจากอะไรก็ไม่รู้ซึ่งล้วนแต่เป็นเรื่องพิเศษ พิสดารทั้งนั้นไม่มี พุทธศาสนาไม่มี dogmatic system ไม่มี theology ไม่มี mythology อย่างนี้ พูดเป็นไทยๆเราก็ไม่เกี่ยวกับเรื่อง บังคับให้เชื่อ แล้วก็ไม่ต้องอ้างเทวดาเทพเจ้าอะไรมารับรองมาเป็น เครื่องขู่เข็นหรือว่าเป็นเครื่องรับรอง ว่าจะให้ว่าจะให้ได้รับหรืออย่างนี้ไม่มี เนี่ยพุทธศาสนา เป็นศาสนาแห่งเหตุผลตามธรรมชาติตามกฎของธรรมชาติตามวิถีทางธรรมชาติ ขอให้รู้จักไว้ในลักษณะอย่างนี้ ถ้าเราจะนับถือพระพุทธเจ้าเราก็เห็น ชัดว่าท่านสอนเรื่องดับทุกข์ดับทุกข์ได้จริง เราจึงสมัครที่จะมา เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า นี่ก็ไม่มีการบีบบังคับให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ นอกจากบอกว่ามัน ทำอย่างนี้สิจะดับทุกข์ได้ แล้วก็ไปลองคิดดูเห็นโอ้มันดับทุกข์ได้จริงก็ทำก็ทำเลย จึงไม่มีการบังคับอย่างที่เขาเขาพวกอื่นเขาใช้ นอกการถือพระรัตนตรัยสรณาคมนี่โดยเนื้อแท้แล้วมันถือเมื่อเข้าใจแล้วเมื่อพอใจแล้ว ไม่ใช่จับลูกเด็กๆมารับสรณาคมเหมือนที่เรากำลังทำกันอยู่นี่ไม่ค่อยถูกเรื่องนักแต่ว่ามันมีประโยชน์ทำเป็นการล่วงหน้าไปทีก่อนก็ได้ แต่ว่าก็ไม่ถูกตาม ข้อเท็จจริงนัก ถ้าในพระบาลีแท้ๆในพระไตรปิฎกแท้ๆการรับสรณาคมนี่มีด้วยตนเองภายหลังที่ได้ฟังเข้าใจแล้วเห็นแจ้งแล้วดับทุกข์ได้อย่างน้อยในใจแล้ว นั่นจึงจะออกปากขึ้นมาเองว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ นี่เรียกว่าไม่มีการบังคับเลย และเป็นไปตามเหตุผลของสิ่งที่ประจักษ์ แก่จิตใจมากขึ้นทุกทีทุกที ข้อต่อไปก็จะพูดว่า เป็นศาสนา ที่ไม่ต้องมีเทวดา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมาช่วยรับรอง เรื่องนี้ไม่อยากจะพูดกลัวจะถูกด่าแต่บางทีก็อดไม่ได้ เช่นว่าพระสูตรบางพระสูตร พอจะตรัสจบลงไปก็มีเทวดามารับรองส่งเสริมบอกต่อๆกันไปให้มันแน่นแฟ้นให้มันศักดิ์สิทธิ์ขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระบาลีธรรมจักรธรรมจักรสูตรแรกที่สุดในพระพุทธศาสนา เราไม่เชื่อว่าข้อความตอนนี้มีมาแต่เดิม นักเลงไหนมันใส่เข้าไปก็ไม่รู้ พอพระพุทธเจ้าตรัสจบก็เทวดาสรรเสริญยกย่องส่งเสริมกันไปจนถึงภวัคคพรหมพรหมอันสุดท้าย นี่ข้าต้องเอาเทวดามาช่วยรับรอง ความจริงความประเสริฐความวิเศษของพระพุทธเจ้า ข้อนี้มันขัดกันกับที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสอยู่เสมอว่าฉันไม่ต้องการนายประกัน ไม่ต้องมีใครมาเป็นนายประกัน ไม่ต้องมี testimonial จากใครไม่ต้องมี testimony จากใครมารับรองอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องฉันมีของฉันอยู่ในตัวมันรับรองตัวมันเองเสร็จ ไม่ต้องเอา เทวดาหรืออ้างเทวดามาช่วยรับรอง เนี่ยขอให้เข้าใจเถอะว่าแม้ว่าในพระสูตรบางสูตรมันทำอย่างที่ว่าเทวดามาช่วยรับรอง เราก็ไม่ถือว่าหัวใจพุทธศาสนาอย่างนั้นอยู่ที่นั่น มันรับรองตัวเองอยู่ในตัวเองดับทุกข์ได้ในตัวเองพิสูจน์เห็นในตัวเองรับรองตัวเองไม่ต้องเอาเทวดามาช่วยรับรอง จึงประกาศ โผงโผงเลยว่าเป็นศาสนาแห่งการที่ไม่ต้องอาศัยเทวดามาช่วยรับรอง แต่ว่าในพระพุทธประวัติมันมีมากเหลือเกินที่เทวดาก็มาเกี่ยวข้องหรือรับรอง ไม่ต้องสนใจก็ได้ แต่ถ้ายังอยากจะสนใจก็ไม่เป็นไร ต่อไปมันคงละได้เอง ถ้าไปทำอย่างนั้นเทวดาก็ดีกว่าพระพระพุทธเจ้าเสียอีกเป็นนายประกันในพระพุทธเจ้า เป็นศาสนาที่ไม่ต้องเอาเทวดามาเป็นนายประกัน